ต้นเดือน กลางเดือน สิ้นเดือน เว้าจั่งใดเป็นภาษาอังกฤษจ้า โอเคค่ะ มาต้นเดือนนะคะ At the beginning of the month or this month or next month นะคะหรือเปลี่ยนเป็นคำเดือนนั้นก็ได้ January, of January, of September. For example, at the beginning of September, I have to fly to Bangkok, or at the beginning of this month, I have to fly to Bangkok. อีกคำหนึ่งที่ใช้ได้คือต้นเดือนก็เป็นคำว่า early this month, early next month. I have to go to Bangkok early next month นะคะก็เป็นช่วงต้นเดือนเนี่ยจะต้องไปกรุงเทพนะ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือกลางเดือนอ๋อกลางเดือน in the middle ตามตัวเลยนะคะ in the middle of the month แล้วก็ this month, next month ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อเดือนก็ได้นะ For example, in the middle of next month, I have to stay home นะคะกลางเดือนหน้าฉันจะต้องอยู่บ้าน โอเค แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือสิ้นเดือน โอ้สิ้นเดือนคือ at the end of this month, at the end of next month อ่ะ เปลี่ยนตามเดือนได้เลยนะ For example, at the end of November, I have to study English. อ๋อนั่นต้องเรียนภาษาอังกฤษ <laughs> นะคะตอนสิ้นเดือนนะ ก็เปลี่ยนคำได้นะคะคำด้านหลังนะคะ ไม่เป็นไร I hope this answers your question.